สิทธิ์มาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เจอทุกวันเสาร์
ก็เช้านี้ผมก็ยังอยู่กับ พี่สิทธิ์ปากพนังส่วนผมก็เคประเด็นเด็ดนะฮะ
ครับ
ก็ไปติดตามทางเพจดูได้นะเพจก็เป็นเพจประเด็นเด็ดมวยไทย 9955 ก็เข้าไปกดติดตามแล้วก็หาข้อมูลเช้าๆบรรยากาศทุกศึกทุกสายนะฮะ หลังเกมบ้างมีบ้างไม่มีบ้างแต่ตอนเช้านี่ทุกศึก
ตอนเช้ามีทุกวันเสาร์
ยกเว้นป่วยหรือว่าเมื่อยล้าก็ต้องพักบ้างไปที
พักออก
แพ้ก็
แพ้ตั้งหลักกันใหม่
หิ้วกระเป๋ากลับบ้าน
กลับบ้านตั้งหลักกันใหม่ซ้อมใหม่
เมื่อเช้าเบอร์หนึ่งนี่ก็มาเกินไปจุดสองส่วนแพ้น้องเอกนี่ก็มาขาดไปมันจุดสอง
ใช่
นะแล้วก็คู่สองนี่ก็เป็นมวยรอบอีก
มวยรอบ ท็อปวันพันดุ
รักดินแดงที่เด็ก99ครับ120เมื่อเช้าเกินไปจุดสี่วันนี้เจอกับสั่งรบทอไกรเนตรก็นี่คู่นี้เคยปะทะที่อตกมาแล้ว
อตกแพ้พลิกกันมา
ก็สั่งรบก็มา120พอดีแล้วก็คู่เอกวันนี้ดินเนื้อทองบทพง191 115ก็มาพอดีวันนี้เอาเจ้าโชคดีมาแทนนะยอดดอน
คือโชคดีมีรายการอยู่แล้วไม่ได้มาแทน
อ๋อมาแทนเสียว
ขยับมาก่อน
พยักอะไร
เอาโชคเอาโยกดอนไปต่อยวันที่ได้เขาพรุ่งนี้
อ๋อ ไปต่อที่อตก
ต่อยที่ราชดำเนินช่องห้าช่องห้า
รับเดิน ช่อง5นะของไอ้
ครับ
เกียรติให้เขา
เกียรติเพชรครับผม
แล้วก็เอาโชคดีที่มีรายการขึ้นอยู่แล้วก็มาเสียแทนก่อน
เสียบแทนก่อน
ก็มาขาดประมาณสักนิดหน่อยขาดประมาณปอนด์นะ
นิดหน่อยนิดหน่อย
แล้วก็คู่ที่4ครับคู่นี้แหม่ไม่เคยเจอที่ไหนครับเทวริต TKP ยิม115บอเช้านี่ก็มาเกินไปจุด8นะ ส่วนเนรมิตทุ่งสองมวยไทยยิมก็
มาเกิน1 ปอนด์
1 ปอนด์อันนี้ของใครของโอทุ่งสองไม่ใช่
ของสาวัตแกะ
ขอแล้วไปแกะของพี่กบอะไรพวกนี้นะ
ครับ ของกบคนสด
อ๋อนี่นะเอาเกือบ100 ท่านแล้วนะเข้ามา บ่าย 2:30
ใช่
ก็ช่อง PPTV 36นะศึกเกียรติเพชร SKS Super Fight นี่บอเช้ามีใครมามียอดชนศึกนี่ชนะศึกควยบางคอแหลม109มา 109.2 แต่จริงตอนสอบมาเกินไปปอนด์แล้วก็ลดไปจุด2แล้วก็เจอกับอาริยา FA Group ก็มา 108.6 หายไปพอสมควรนะแล้วก็ส่วนคู่ที่2ก็เพชรพิชิตชัยนายกเอทัศลาบอเช้านี่มาพอดีส่วนคู่ชกเพชรแซมสันนี่จอทิยา กีฬาสุรินทร์
กีฬา
ใครเดียวกับเพชรสยาม
เพชรสยาม
<laughs> 119.2 แล้วก็ส่วนคู่รองเป็นจอมโหดสิทธิ์เจการ118มา117ต่อให้เสเลย1 ปอนด์ตอนนี้ก็เจอกับคู่กับเก่าเดโอนาต้าสอเดชพันธ์ ก็มา 118.6 100.6 นี่ของสารวัตรเชษฐ์สอเดชพันธ์แล้วก็คู่เอกปิดท้ายก็พยัคฆ์อุดรสิทธิ์ไอ้พยัคฆ์อุดรภูพันม่วง120ก็มาพอดีวันนี้ก็เจอกับมังกรบูมเด็กเซียนก็มา 120.2 เดี๋ยวมวยรักมวยชอบผมให้ช่วงท้ายอ่ะไปพิสิทธิ์ไปเลย
ครับผม
100 คนแล้วมาดูทัศนวิจารณ์ศึกเจ้ามวยไทยก่อนนะเพราะว่าพกสวัสดีคุณพงศิริ เผยเพราะว่าเราจะวิจารณ์แค่ช่องเดียวส่วนมวยรักมวยชอบเราก็จะให้เพราะว่าพี่สิทธิ์นี่ก็ไม่วิจารณ์ช่อง5อยู่แล้วแกเอา
คุณเคเขาจะให้
พี่สิทธิ์เอาช่องเดียวพอ
ช่องเดียวพอ
ถ้าถามว่าทำไมไม่วิจารณ์ช่อง7เอาช่อง3ช่องเดียวเพราะว่า
ช่องสามช่องเดียวพอ
วันอาทิตย์ผมก็ไปเจอกับพี่น้อยเมืองนนท์อยู่แล้วไปตามพี่น้อย2คู่รวยของเขา
ใช่
วันศุกร์ก็ไปเจอกับน้อยวันโป่งที่รังสิต
รังสิต
อันนั้นก็3คู่รวยแล้วแต่จะชอบกันไป
สามคู่ แต่ว่าตัวยังจนอยู่ ครับ
เอาไปพิสิทธิ์คู่แรกวันนี้สวัสดีคนหนึ่งชาญชัยวิเชียรเชื้อเอาแชร์ด้วยครับแชร์วันนี้รวยแน่นอน
คู่แรกเป็นมวยรอบ
เบอร์หนึ่งสอสลาชีพกับเพชรน้ำเอกคู่นี้ปะทะกันแล้วที่เวทีมวย เยาวชนกองทัพอากาศวันนั้นเพชรน้ำเอกโดนน็อกยก3แต่วันนั้นผมประชาผมสัมภาษณ์เพชรน้ำเอกบอกวันนั้นมันมาไม่ดีแต่วันนี้ได้ข่าวว่า
ใช่ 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 โอ้วันนี้มาดีเหลือเกิน
ไปซ้อมอยู่กับเจริญทรัพย์อ่ะ
เจริญวิทย์
เจริญวิทย์ซ้อมอยู่ที่ปทุมนะก็เบอร์หนึ่งนี่น่าจะเป็นมวยเข่า
มวยเข่า
ไอ้เพชรน้ำเอกก็
ฝีมือ
ฝีมือนะความสูงความยาวเมื่อเช้าผมว่า
พอๆกันนะ
เพชรน้ำเอกสูงกว่า
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวลอยนิดเดียว
หลายผมว่าสัก3 เซน4 เซนน่าจะมี
ลอยนิดเดียว
คู่นี้มุมมองพิเศษเป็นไงบ้าง
ผมบอกถ้าเลทเปิด53นี่แพงนะ
เบอร์หนึ่งต่อแน่นอน
ต่อแน่นอนแต่
2-1ด้วยตอนนี้ต่อ 2-1 ด้วย
แพงด้วยแพงด้วย ผมบอกวันนี้เนื้อตัวเป็นเอกดีมากๆดีมากๆมั่นใจ
ดีนะ คุณแม่มั่นใจ เมื่อเช้าคุณแม่มาเองนี่
มาเอง
มาตอนเที่ยงมาเอง
ตอนเที่ยงใหม่
มา <laughs> คุณแม่จอมตุ้ยหน่อยวันนี้ก็พาเพชรน้ำเอกมาด้วยคู่นี้เนี่ยหน้าต่อหรือหน้ารอไม่ติด สวัสดีโกโก้นะครับ
2 5 3อย่าต่อ
รอก่อน
รองก่อนคือเป็นเอกไปก่อนไปชนะผมไม่รู้นะไปก่อนละแน่นอน ไปก่อนแน่นอน
คู่นี้เพชรน้ำเอกน่าจะนำหน้าเลย
นำหน้านำไปก่อนเพราะไอ้เป็นเบอร์หนึ่งมวยเข่า
เพราะว่า กว่าจะเครื่องร้อนกว่าจะ
กว่าจะ ใช่
แล้วก็สมองมวยคู่นี้พอๆกันนะ
พอๆกันเลย
ชกมวยมาก็พอๆกัน
พอกัน
คู่แรกก็พิสิทธิ์ออกไปที่เพชรน้ำเอกใต้เพชรบุรีนะ
ให้รอง
ให้รองเพชรน้ำเอกใต้เพชรบุรีคือมุมน้ำเงิน นี่คือคู่แรกของพิสิทธิ์ก็รองก่อนแล้วครับพิสิทธิ์นะมาวันนี้มารองก่อนคู่แรกรองก่อนสวัสดีคุณนรินทร์สวัสดีคุณสมานด้วยฮะแล้วก็วิทยวัฒน์ชาญชัยนี่มาดูคู่ที่สองเคยปะทะกันมาแล้วที่
ก็ชกกันมาที่อตก
วันนี้รักดินแดงที่เด็ก99ด้วยวันของโอมนี่120เมื่อเช้ามาเกินไปจุด4 วันนี้เจอกับสั่งรบทอไกรเนตรก็มา120ได้ข่าวว่ารอบนี้ไปซ้อมอยู่จิตเมืองนนท์
นิดเดียว อยู่จิตมงคลตลอดนะ
อยู่จิตเมืองนนท์นะไอ้นี่พูดติดอ่างไอ้สั่งรบได้ติดอ่างกึกกักกึกกัก
ครับผม
วันนี้เจอกับรักดินแดงถูกคู่ถูกเวลาแต่ว่าเช้าสั่งรบบอกวันนี้เอาคืนนะ
ผมขอคืนแน่วันนี้
ทบตอนทบดอกนะ
แรงพนมรุ้งบอกเอาคืนวันนี้
ว่าเช้าก็ถามพี่แดง
แรงพนมรุ้งบอกลองไป
สวัสดีคุณวัฒนาด้วย
ลองไป
รักดินแดงนี่ก็น่าจะเข่า
มวยเก่า
แต่ว่ามันมีครบนะมีแข้งซ้าย
มีทุกเรื่องมีครบทุกอย่าง
หัวจิตหัวใจใช้ได้
ใช้ได้ทั้งคู่
ส่วนสั่งรบนี่ก็ไม่ธรรมดา
ใช่
ครบเครื่องเหมือนกันนะ สูงยาวเข่าแหลมตัวนี้
ถูก
รักดินแดงต่อนะฮะคู่นี้รักดินแดงต่ออย่างน้อยก็มี 11-8 เช้านี้นะฮะ
เช้านี้ที่แปดใช่
ถ้าคุณต่อกลับก็อย่างน้อยก็มี 5-3
แต่ตอนเที่ยงผมว่าไม่ถึง
คู่นี้พิสิทธิ์มุมมองพิสิทธิ์เป็นไง
ผมยังชอบสั่งรบนะเพราะนั้นแพ้กันพลิก
นะมันโดนก่อนมันพลาด วันนี้สั่งรบน่าจะทบต้นทบดอก
ทบต้นทบดอก
อ่ะก็ออกรองไปเป็นตัวที่สองนะพี่สิทธิ์ก็ออกรองไปที่สั่งรบทอไกรเนตรผมก็ตามพี่สิทธิ์ไปสองตัวเลยเพชรน้ำเอกนี่ผมก็รอง
ใช่ ใช่
สั่งรบนี่ผมก็รองอ่ะมาดูคู่เอกไฮไลท์คู่หนึ่งนี่ครับหลังจากดินเนื้อทองกับโชคดีเนี่ยเขาไปชกวันจะพิชิตมา
ใช่ มาทั้งคู่
ทั้งคู่3 ยกนี่หายไปมาสักไม่เกิน3
ครับ
เดือนแล้วมั้ง
ประมาณนั้น
ประมาณนั้น ดินเนื้อทองครับคุณพงษ์191ก็มาพอดี ส่วนโชคดีก็มาขาดไปปอนด์แล้วกันนะ
นิดหน่อย
ก็ถือว่าต่อให้ดินเนื้อทองกันคู่นี้เคยผัดแพ้ผัดชนะ
ปะทะกันไปกันมา
มาคนละครั้ง สวัสดีคุณวัฒนา สวัสดีคุณชื่ออุ้มด้วยนะฮะนี่
แต่ว่าวันนี้บอกเลยถ้าว่าต้นๆโชคดีต่อยไม่หล่นก็ต้องไปดินเนื้อทอง
ถ้าโชคดีสามยกเอาไอ้ดินเนื้อทองมาอยู่
มาอยู่ก็ไปอยู่ดินเนื้อทอง
แต่ถ้าดินเนื้อทองทะเลอะทะล่าเข้าไปไม่ดูตาม้าตาเรือ
โดนหมัดหลับก่อนได้
โดนในโชคดีต่อยหมัดได้เพราะโชคดีหมัดหนักนะ
หลับก่อนได้ ครับ
แต่ว่าดินเนื้อทองหมัดไม่ค่อยเท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่แต่มันเหนียว
แต่มันเหนียวมันเกาะมันเดินแต่ว่ารูปร่างเนื้อตัวว่าเช้าดีทั้งคู่นะของใน
มันเดิน ตลอด ของสารวัตรแก่ครับ
สารแก แหมคู่นี้แต่วันนี้นี่ก็ครบเครื่องนะแข้งซ้าย
ของกบคนสด
แข้งซ้ายนี่เตะเตะละวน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 
สมองมวยบอกได้เลยว่าอยู่ที่เทวริต
เนรมิตเดิน
ไหนไม่เดิน
เดินบี้เตะขา
เดินตะเลอะตะล่าโดนก้านคอก่อนได้เทวิตจอมเตะก้านคอนะบอกให้จอมเตะก้านคอเบอร์หนึ่งเลยนะตอนนี้
ผีติด อ๋อ ครับ ก็ประมาณนี้นะก็ออกไปที่
แต่ว่าถ้าเนมิตล็อกคอได้ คอนิ่มบอก
ครับครับครับอ่ะพี่สิทธิ์ชอบใครตัวนี้
แต่ว่าผมชอบนะบอกตรงชอบเทวริต
ชอบเทวริตนะ
ผมว่าต้นๆเตะก้านคอหล่นได้ก่อน
อ่ะทวนหน่อยเน็ตเริ่มไม่ดีแล้วทุกทีเลยเนี่ย เน็ตคุณตีบอกเติมเน็ตเติมเน็ตเดือนละ1,800 1,900ผมดีเทคเดือนละ1,900เนี่ยไม่เติมได้ไงพิมพ์ให้ดีนะคุณตีนะเดี๋ยวเจอเดี๋ยวทุบไปนะ <laughs> นี่เดือนละ1,900เดือนเน็ตอ่ะอ้าวคู่แรกออกไปที่เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง
คู่สอง
ไอ้ผู้แรกผมออก
เพชรน้ำเอก
เป็นนเอก
คู่สอง
ผมชอบสั่งรบ
คู่สามดินทอง
ผมชอบดินทอง
คู่สี่
ผมชอบเทวริต
อ่ะสามคู่
สามคู่ผมชอบสั่งรบ
อ่ะฮะ
ดินเนื้อทอง
ดินเนื้อทอง
เทวริต
เทวริตสองตัว
สองตัวผมชอบดินเนื้อทองเทวริต
ดินเนื้อทองกับ
เทวริต
เทวริตอ้าวตัวเดียวตัวเดียว
ตัวเดียวนี้ผมชอบดินเนื้อทอง
ดินเนื้อทองตัวเดียวนะฮะ
ครับ
เนี่ยผมอยู่ที่นี่เน็ตบางทีหน้าไอ้หน้าช่องสามมันเพราะว่าเขาต่อสัญญาณไอ้ทีวีมันดึงก็ได้
อ๋อ ใช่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 
เน็ตเดือน1,800 1,900นะไม่สิทธิ์ไม่ดีได้ไงใครพูดไม่ดีเดี๋ยวป๊อกเลย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นอ่ะพี่สิทธิ์เรียบร้อยแล้วส่วนช่องห้าก็ผมยังชอบคู่เอกผมชอบไปที่คู่เอกนี่ผมยังชอบมังกรบูมเด็กเซียนแล้วก็คู่ที่สองผมชอบไปที่เพชรพิชิตชัยนายกเอท่าลาวันนี้ชอบสองตัวช่อง
เรียบร้อย
PVTV 36อ่ะคุณอลง